แม่นันไร้เหลียว วันนี้แม่นันจะมาสอนวิธีการทำกีก้วยหรือขนมถ้วยจีนสีเขียวๆน่ารักน่ารักแบบนี้กันนะคะ ส่วนผสมไม่เยอะเลยค่ะ ง่ายๆ มีเพียง2ส่วนก็คือส่วนที่เป็นตัวแป้งและส่วนที่เป็นตัวน้ำเชื่อม ก่อนอื่นเลยเราจะนำใบเตยที่หั่นฝอยไว้มาปั่นกับน้ำที่เราเตรียมไว้หั่นจนละเอียดเลยค่ะ จากนั้นเราจะกรองเอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำส่วนที่เป็นเนื้อเราไม่ใช้เพราะว่ามันเป็นส่วนนิดเดียวเท่านั้นค่ะ แต่ถ้าเราทำเยอะเราสามารถนำส่วนที่เป็นเนื้อนั้นไปต้มน้ำต่อได้นะคะ เรากรองเอาเฉพาะน้ำแล้วพักเอาไว้ค่ะ ใส่ผ้าขาวบางแบบนี้จะทำเป็นถุงผ้าแบบนี้นะแล้วเราจะบีบเอาเฉพาะน้ำใส่ไว้ในภาชนะค่ะ น้ำใบเตยนี้จะทำให้ตัวขนมหอมและทำให้มีสีเขียวสวยด้วย เมื่อได้ส่วนที่เป็นน้ำใบเตยแล้วเราจะมาหมักกับตัวแป้งนะคะ ตัวแป้งเราใช้แป้งข้าวเจ้าและแป้งมันค่ะ เราใส่เกลือเล็กน้อยหรือจะไม่ใส่ก็ได้ จากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันและเราเทน้ำใบเตยลงไปเลยค่ะ สังเกตไหมคะ สีน้ำใบเตยสวยมาก สีเขียวสวยมากเลย เราใส่จนหมดแล้วเราใช้ตัวตะกร้อมือคนจนเข้ากัน คนจนเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ เห็นไหมคะ จะออกสีเขียวอ่อนๆ สีเขียวตองอ่อน สีจะเข้มกว่านี้ได้ ถ้าเรามีน้ำด่าง เราใส่ตัวน้ำด่างลงไปเลยค่ะ และผสมให้เข้ากัน เราจะหมักตัวแป้งไว้อย่างน้อยเนี่ยต้องมี 20 นาที หรือทำอะไรเพลินๆไปเลยค่ะ เป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมงก็ได้ ระหว่างที่เราพักแป้งไว้ เรามาเตรียมส่วนผสมอย่างอื่นกันค่ะ เรามาคั่วงาขาวด้วยไฟอ่อนๆกันค่ะ ขาวเป็นอะไรที่ต้องระวังนะคะ เพราะว่างาขาวเนี่ยจะไหม้ไว เราคั่วไฟอ่อนๆจนกระทั่งได้ยินเสียงดีดดังเป๊าะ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  พักใส่ภาชนะไว้ค่ะ จากนั้นเรามาทำตัวน้ำเชื่อมกันค่ะ เราใส่น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลโอทึงและน้ำนะคะ ลงเคี่ยวในกระทะด้วยไฟอ่อนสลับไฟกลาง จนกระทั่งน้ำตาลทั้งสองอย่างละลายเป็นเนื้อเดียวกัน เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ พอเคี่ยวจนละลายดีแล้ว เราอาจจะใช้ไฟอ่อนสุด ให้ตัวน้ำเชื่อมเขาเคี่ยวตัวเองไปสักระยะหนึ่งค่ะ จนกระทั่งได้เนื้อแบบนี้นะ ได้เนื้อน้ำเชื่อมก็คือประมาณว่าหยดแล้วตัวน้ำเชื่อมเขาเป็นสายๆจนกระทั่งเป็นหยดหัวแหวนนะ แต่อย่าให้ตัวน้ำเชื่อมข้นเกินไปนะคะ จากได้น้ำเชื่อมดีแล้วเนี่ยเราเทใส่โหลที่มีฝาปิดค่ะ เพราะว่าน้ำเชื่อมพวกนี้พอโดนความเย็นปุ๊บเขาจะจับตัวแข็งทันที เราหาภาชนะปิดฝาพักไว้ก่อนเลยค่ะ เมื่อทุกอย่างพร้อมเราจะมานึ่งตัวขนมกันค่ะ ก่อนอื่นเลยเราจะต้องตั้งลังถึงน้ำร้อนจนเดือดพร้อมกับตัวถ้วยตะไลด้วยนะคะ เราจะนึ่งให้เขาผ่านความร้อน เมื่อน้ำในลังถึงใกล้เดือดเรามาเตรียมตัวแป้งกันเลยค่ะ แป้งสีเขียวสวยเลยเห็นไหมคะ แต่เราต้องคนให้เข้ากันก่อน เพราะว่าเราพักเขาไว้นาน เราคนจนเข้ากัน แล้วเราถึงจะนำมาหยอด ก่อนหยอดแม่นันก็มีกาน้อย กาน้อยใบเล็ก ๆ ที่ได้มาจากอาตัวแจ้ด้วยที่สำหรับหยอดขนมครก แม่นันชอบมากๆเลยนะคะ เราเทใส่กาน้อยๆนี้แล้วเราก็มาหยอดลงในถ้วยตะไลค่ะ หยอดไม่ต้องเต็มนะคะ เหลือขอบไว้ประมาณเล็กน้อย พอขนมเขาฟูเนี่ยเขาก็จะดันตัวเองขึ้นมานะหยอดจนหมดเลยค่ะ ใน1เซตจะได้ประมาณ 20 ถ้วยได้ค่ะ เราจะใช้เวลานึ่งประมาณ 20-25 นาที แอบดูระหว่างนึ่งค่ะ เห็นไหมคะ เป็นสีเขียวสวยเลย สีเขียวสวยเพราะได้ตัวน้ำด่างด้วยนะคะลำพังเพียงตัวใบเตยเนี่ยสีจะอ่อนกว่านี้ค่ะ เห็นไหมคะ เป็นแก้มบุ๋มลงไปเลย ได้เวลาแล้วเราเปิดขึ้นมาเลยนะคะ แล้วเราระวังน้ำหยดนิดนึง รีบๆเปิดฝาขึ้นมาค่ะ เราพักเขาไว้จนเย็นตัวดีนะคะ อย่าเพิ่งแซะตอนนี้เพราะมันจะร้อนมากๆ เราจะต้องรอขนมเซ็ตตัวสักพักหนึ่งค่ะ อุ้ยสวยสวยสวยน่ารักมากๆเลย จากนั้นเรามาแซะใส่จานเลย อาจจะใช้ปลายมีดก็ได้ค่อยๆแซะ หรือถ้าใครมีใบพายบางๆ ขนมถ้วยเล็กๆ เราก็ใช้มาแซะได้ น่าทานไหมคะ ขนมเด้งหนึบดึงๆอย่างนี้เลยค่ะ คือเขานุ่มแต่เขาหนึบนะ อร่อยมากๆ แล้วก็น่ารักมากๆเลย เมื่อแซะใส่จานหมดแล้วเราจะนำตัวน้ำเชื่อมมาราดกันค่ะ แม่นันไม่อยากจะบอกเลยอะแม่นันราดไปส่วนหนึ่งแล้วโรยงาไปส่วนหนึ่งอะพวกหนุ่มๆมาแย่งฉกกันคนละชิ้น2ชิ้นจนแม่นันต้องเติมใหม่เห็นไหมคะ โอ้ยน่าทานมากๆ มันหอมมากๆ อยากเชิญเพื่อนๆมาทำกันนะคะ กีก้วยทำง่ายและอร่อยมากค่ะ